หุ้นเอเชียมีคนบอกมานานมากแล้วว่า เฮ้ย หุ้นเอเชียนะ ถือขันทองรอไว้ได้เลย ถือรอ จนทองบนขันมันเริ่มลอกแล้วคำถามก็คือใช้ได้หรือยังคะ ขันทองกับหุ้นเอเชียเนี่ย วันนี้ทรายก็เลยไปทำการบ้านมาค่ะ หุ้นเอเชียที่น่าสนใจนะ ไม่ว่าจะเป็นอินเดีย เวียดนาม อินโดนีเซีย แปะปลายนวมเอาไว้ให้นิดๆกับหุ้นไทยแล้วก็หุ้นจีนทำการบ้านมาแน่นขนาดนี้ผู้ใหญ่ใจดีกด support Sai ได้นะคะ ที่ QR code นี้เลยค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ ที่ Sai ตั้งใจทำการบ้านมาให้ก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาได้เลย ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ และเพื่อที่เราจะเข้าคลิปนี้กันอย่าง Energy แบบสดใสสุดๆนะคะ เดี๋ยว Sai จะขอเพลงเข้าธีมคลิปนี้ด้วยหุ้นที่มาแรงที่สุดในเอเชียเลยนะคะ นั่นก็คือธีมหุ้นทาราตะจาก อินเดียนั่นเอง Sai เนี่ยมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์กับทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยมานะคะ ซึ่งอันนี้ ก็เป็นชาร์ตหุ้นที่ทำกำไรได้สูงที่สุดในเอเชียนั่นก็คือหุ้นของอินเดียนั่นเองค่ะว้าวมาสูงขนาดนี้สูงแบบขึ้นยอดหิมาลายันกันไปเลยยังไม่ดอย หุ้นเนี่ยมาสูงขนาดนี้เนี่ยนะคะ มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องติดดอยเสมอไป แต่ถามว่าจะต้องระวังไหม ต้องระวังนะอ่ะมาดูกันที่ชาร์ตว่าหุ้นไหนได้กำไรสูงสุดใช่ไหมก็คืออินเดียได้กำไรสูงที่สุดใช่ไหมคะ ตามมาด้วยเวียดนาม อินโดนีเซีย แล้วก็ไทยแลนด์ค่ะ และแถมไทยแลนด์นะ ปลายชาร์ตมีหักหัวลงนิดนึงด้วย แล้วก็ต่ำสุดที่ได้กำไรก็คือจีน แล้วถามว่าทำไมหุ้นของอินเดีย เวียดนาม อินโดนีเซียเนี่ยถึงทำกำไรได้มากขนาดนี้ ก็เพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานของเขาที่สำคัญที่สุดเลยนะ กับการที่จะทำให้เศรษฐกิจดีก็คือประชากร โครงสร้างประชากรเขาดีค่ะ ประชากรเขาเยอะ ก็เลยทำให้มี consumption ในประเทศเยอะค่ะ ซึ่งมาดูเลยนะคะว่าประเทศที่มี consumption ในประเทศ หรือว่าการบริโภคภายในประเทศเนี่ยสูงที่สุดในโลกก็คือ USA ค่ะ ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ มีการบริโภคภายในประเทศเนี่ยคิดเป็น 67% ของ GDP ค่ะ ส่วนอันดับ 2 นั้นอยู่ในเอเชียค่ะ ไม่ใช่จีนด้วยนะ แต่ว่าเป็นอินเดียที่มีการบริโภคภายในประเทศนะคะ คิดเป็นสูงถึง 60% ของ GDP ค่ะ เพราะว่าประเทศอินเดียตอนนี้มีประชากรมากที่สุดในโลก มากแซงจีนไปได้สักพักใหญ่ๆแล้ว และที่สำคัญก็คือประชากรของอินเดียเนี่ยนะ มีแนวโน้มที่จะโตขึ้นอีกด้วย ก็คือมาถึงหัวข้อต่อมานะคะ ที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่จะทำให้เศรษฐกิจของ 3 ประเทศที่เป็นไฮไลท์ที่ว่ามาเนี่ยอินเดีย อินโดนีเซีย เวียดนามมันโตเร็วก็คือ เขามีโครงสร้างประชากรที่กำลังเติบโตค่ะ พอดูในกราฟนี้นะคะจาก KS Research อีกแล้วก็คือจะเห็นว่าจีนเนี่ยเขามีประชากรเยอะก็จริง แต่แนวโน้มการเติบโตของประชากรนั้นกลับเป็นขาลงค่ะ ในขณะที่ประเทศอินเดียที่เศรษฐกิจกำลังขยายนะคะจำนวนประชากรเขากำลังเติบโตไปในขาขึ้นก็คือกำลังโตขึ้นอยู่ที่ 1.8% เวียดนามกับอินโดนีเซียก็เช่นกันเห็นไหมว่าประชากรกำลังเติบโตเป็นขาขึ้นในขณะที่ประเทศไทยที่เศรษฐกิจไม่ไปไหนส่วนหนึ่งอันนี้ก็สำคัญก็คืออัตราการเติบโตของประชากรเหล่านั้น ขาลงค่ะ และหัวข้อต่อมาที่สำคัญก็คือประชากรที่เยอะเนี่ยจะต้องเยอะที่อยู่ในวัยแรงงานด้วยคือวัยที่กำลังทำเงินอันนี้เราจะมาดูจากพีระมิดประชากรกันนะคะซึ่งปกติเนี่ยถ้าเวลาทรายวิเคราะห์เศรษฐกิจง่ายๆของแต่ละประเทศนะเอาพีระมิดประชากรมาดูเลยว่า ถ้าประเทศไหนพีระมิดทรงสวยคือมีฐานและประชากรส่วนใหญ่ยังอยู่ในวัยแรงงานแปลว่าเศรษฐกิจของประเทศนี้มี growth มีความเป็นไปได้ที่จะเติบโตเพราะฉะนั้นเรามาดูกันทีละประเทศค่ะอินเดียเห็นไหมว่าพีระมิดเขามีฐานอยู่ประชากรส่วนใหญ่ก็อยู่ในวัย 20 กลางๆยังเติบโตยังมีคนทำงานเยอะเวียดนามประชากรส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในวัยแบบเลข3อ่ะ30 ต้นๆถึง 30 กลางๆส่วนอินโดนีเซียคนเกิดใหม่เยอะมากค่ะเพราะฉะนั้นอัตราประชากรที่เยอะของเขานะคะอยู่ในวัยแบบ10 กลาง10 ปลายๆเลยวัยทีนเพราะฉะนั้นโอกาสโตของอินโดนีเซียเขาก็เลยเยอะไปด้วยค่ะส่วนอย่างประเทศไทยเห็นไหมอันนี้คือพีระมิดทรงที่ทรายเรียกว่าอ่ะไม่สวยละกันในฐานะการเงินก็คือฐานมันแคบแล้วมันก็ไปป่องตรงกลางก็คือประเทศไทยเนี่ยมีประชากรส่วนใหญ่คืออายุ 40 ขึ้นไปจนถึงแถวๆ 60 แล้วแปลว่าเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างแบบเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้วค่ะมันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งนะส่วนสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจไทยมันแบบ ชะลอชะลอไปด้วยค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากไปเปิดดูเล่นๆของประเทศอื่นก็เข้าไปที่ populationpyramid.net ไปเปิดเล่นกันดูได้เลยและอย่างที่บอกไปใช่ป่าวว่าประชากรเนี่ยคือส่วนสำคัญเลยที่ทำให้เศรษฐกิจแข็งแรงอย่างที่ใจเคยเล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดว่าประเทศไหนเศรษฐกิจมันพังพินาศเนี่ยส่วนหนึ่งนะมันก็เป็นเพราะว่าประชากรจนลงประชากรแบบ เสียหายประชากรเปราะบางเพราะฉะนั้นประเทศที่เป็นไฮไลท์ในเอเชียตอนนี้เนี่ยคือประชากรเขาโตดีโครงสร้างประชากรแข็งแรงก็เลยทำให้ GDP โตเยอะด้วยเริ่มจากอินเดียก่อนเลย GDP โตตั้ง 6.7% ค่ะอินโดนีเซีย GDP โต 5.5% เวียดนาม GDP โต 6.9% ในขณะที่ประเทศไทยนะ GDP โตก็คือเบา 2.3% อาจจะเป็นเพราะว่าเราโตมาก่อนเขาไงเราก็เลยใหญ่แล้วโตยากนิดนึงพักแป๊บและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่หนุนให้อินเดียโตดีก็คือรายได้ต่อหัวประชากรค่ะเพราะว่าเราจะมาดูแค่ GDP ไม่ได้ GDP มันคือรายได้กว้างๆของทั้งประเทศใช่ไหมคะถ้าอยากรู้ว่าประชากรเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหรือเปล่าก็คือจะต้องมาดูรายหัวก็คือรายได้ต่อหัวเป็นคำศัพท์ก็คือ GDP per capita ซึ่งอินเดียก็เป็นประเทศที่มีการเติบโตของ GDP per capita หรือว่ารายได้ต่อหัวเพิ่มขึ้นด้วยถ้าดูจากกราฟนี้อะตัดจีนทิ้งไปก่อนมันดูแบบแข่งกันไม่ได้นะอินเดียรายได้ต่อหัวจะเห็นว่าไอ้แท่งสีเขียวเนี่ยมันเตี้ยที่สุดก็จริงแล้วประเทศไทยมี GDP per capita ต่อหัวตอนนี้แท่งสีเขียวคือเยอะที่สุดก็จริงแต่ อัตราการเติบโตต่างหากอัตราการเติบโตของรายได้ต่อหัว คนที่เยอะที่สุดเลยก็คืออินเดียมีอัตราการเติบโตของรายได้ต่อคนนะ อยู่ที่ 9.4%แปลว่าคนเขามีโอกาสจะรวยขึ้นไง รองลงมาก็คือ GDP per capita growth ก็คืออินโดนีเซีย แล้วก็เวียดนามอ่ะต่อมาถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นหุ้นอยากจะดูตลาดทุน มันก็ต้องมาดูว่าเงินเนี่ยมันไหลเข้าที่ไหน เงินยิ่งไหลเข้ามาก หุ้นมันก็จะแพงขึ้นได้มาก เราก็จะมีโอกาสทำกำไรในตลาดหุ้นนั้นๆได้มาก ซึ่งเงินที่จะไหลเข้าอันนี้ทรายชอบดู FDI หรือว่า foreign direct investment เป็นเงินลงทุนโดยตรงจากต่างชาติเข้ามาที่ประเทศนั้นค่ะอ่ะแล้วถ้าดูว่าFDI ประเทศไหนเยอะที่สุด ถ้าดูจากกราฟนี้ก็คือจีนเขาเป็นเศรษฐกิจใหญ่แล้วเนาะเขาก็มี FDI เยอะที่สุดแน่ๆแหละ แต่ การเติบโตของ FDI ต่างหาก การเติบโตของเงินที่จะมาเพิ่มขึ้นในประเทศเนี่ย FDI มันโตแค่ 5%ค่ะในจีน ในขณะที่อินเดียนะ FDI เติบโต 32%เวียดนาม FDI เติบโต 43%อินโดนีเซีย FDI เติบโต 17%ประเทศไทยอะ <laughs> ติดลบ 2%ถ้างั้นเรามาดูปัจจัยที่หนุนและปัจจัยเสี่ยงของแต่ละประเทศกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากอินเดียก่อนนะ ซึ่งอินเดียอย่างที่บอกไปว่าหุ้นมันมาสูงแล้วใช่ไหม แล้วหุ้นสูงๆเนี่ยมันก็มีโอกาสติดดอยทั้งนั้นแหละ เพียงแต่ว่าเรามาดูว่าแล้วมีปัจจัยอะไรที่มันจะสนับสนุนให้มันสามารถไปต่อได้บ้างล่ะ ข้อมูลจาก KS Research เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ 1. รัฐบาลอินเดียเนี่ยเขามีการให้งบประมาณในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานในประเทศนะคะ ปีนี้สูงถึง 1.3 แสนล้านเหรียญค่ะ ซึ่งงบนี้เฉพาะของปีนี้นะ แต่ว่าจากงบประมาณทั้งหมดเนี่ยมันคือ 5.34 แสนล้านเหรียญ ซึ่งคิดเป็นถึง 15%ของ GDP ของอินเดียเลยนะคะ เงินก้อนนี้มันก็จะเป็นเงินที่สามารถที่จะผลักดันเศรษฐกิจให้เศรษฐกิจมันสะพัดเฟื่องฟูไปได้ตั้งแต่ปี 2024 จนถึง 2026 และมันก็จะเป็นส่วนที่ช่วยดันให้ GDP ขึ้นไปถึง 8%ค่ะ นอกจากนี้นะ อินเดียยังมีเงินทุนไหลเวียนในประเทศ คือเงินทุนเพิ่มขึ้นจากในประเทศเนี่ยมหาศาลเลยจากโครงการที่ชื่อว่า Systematic Investment Plan หรือว่า SIP นะคะ ที่จะเป็นกองทุนที่จะให้คนที่ทำงานในประเทศอินเดียเนี่ยเขามาซื้อเพื่อลดหย่อนภาษี มันจะหน้าตาเหมือนกองทุนเพื่อการเกษียณหรือว่า Provident Fund ในประเทศเราค่ะ ซึ่งไอกองทุนนี้เนี่ยนะคะมันสามารถทำเงินจากคนในประเทศเนี่ยที่มาซื้อกองทุนได้อยู่ถึงเดือนละ 90,000 ล้านบาท ก็เป็นส่วนสนับสนุนให้ตลาดหุ้นเนี่ยมันโตได้ แต่ประเทศอินเดียมีความเสี่ยงนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดเปราะบางเหมือนกันเพราะว่า Youth Unemployment Rate สูงทีเดียวค่ะ สูงจัดๆเลยคือคนจบใหม่มาไม่มีงานทำอันนี้ก็เป็นส่วนที่เราจะต้องระวัง และอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะต้องจับตามองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เปรียบเทียบกับประวัติศาสตร์ก็แล้วกัน อย่างสมมติว่าอินเดียเนี่ยโตได้มากๆ แล้วเราอยากจะรู้ว่าเฮ้ยอินเดียจะโตไปได้ถึงขนาดไหนถึงจะแบบมีประเทศอื่นเข้ามาแทรกแซงเข้ามาแบบเตะตัดขาเนี่ยก็ดูง่ายๆค่ะ GDP ของอินเดียวันนี้มันโตเยอะใช่ไหมคะ ถ้ามันโตนะ จากนี้ไปอีกสัก 10 ปีโตไปแบบเรียบไรใกล้เคียงสหรัฐอเมริกาเมื่อไหร่ อันนี้ต้องระวังแล้วว่าจะโดนประเทศสหรัฐอเมริกาเตะตัดขาได้ เพราะว่าอย่างญี่ปุ่นเคยโดนตอน Accord Plaza หรือว่าอย่างจีนก็โดนสงครามการค้าที่เกิดขึ้นปี 2008 แล้วก็ตอนนี้ เรียกว่าหุ้นอินเดียมันมาสูงขนาดนี้มีปัจจัยหนุนไหม มีแต่ต้องระวังไหม ก็ต้องระวังเรียกว่าซื้อแบบพร้อมลุกอะ่ะ ไม่งั้นอ่ะมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ลุกช้าจ่ายรอบวง หรือว่าติดดอยได้เหมือนกันค่ะ ต่อมาประเทศอินโดนีเซีย ก็หุ้นมาสวยเหมือนกันทรงสวย เพราะว่าส่วนหนึ่งคือโครงสร้างประชากรดูดีมาก ไม่ว่าจะเป็น growth ของประชากรแล้วก็เป็นประชากรที่อยู่ในวัยทำงานเยอะ ซึ่งประเทศอินโดนีเซียนะคะมีปัจจัยหนุนที่ทำให้มีเงินสะพัดในประเทศเนี่ยเนื่องจากเขามีการย้ายเมืองหลวงไปนูซันตารา ซึ่งตรงนี้รัฐบาลก็มี government spending มาเยอะ แล้วก็จะเป็นเงินที่ใช้จ่ายในประเทศตรงนี้จะทำให้เศรษฐกิจมันเฟื่องฟูไปได้อีกประมาณ 20 ปีเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งคืออินโดนีเซียมีนโยบายที่เรียกว่า downstream policy ก็คือห้ามส่งออกแร่ดิบประเภทนิกเกิลหรือว่าแร่ดิบที่เอาไว้ใช้ทำแบตเตอรี่ EV ได้ค่ะ ตรงนี้จะทำให้อินโดนีเซียเป็นแหล่งที่น่าสนใจมาก ๆสำหรับอุตสาหกรรม EV ถ้าเกิดว่าใครเล็งว่าแบบลงทุนในอุตสาหกรรม EV ในอินโดนีเซียอันนี้ก็น่าสนใจ แต่จะบอกว่านี่ก็จะกลายเป็นคู่แข่งในการตั้ง EV Hub ที่สำคัญของประเทศไทยเลยค่ะ ส่วนประเทศเวียดนามนะคะ เขาได้ชื่อเสียงว่าประเทศเวียดนามคือการเติบโตเหมือนอย่างประเทศไทยเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ซึ่งน่าจะเติบโตไปได้ดีมากๆ ส่วนที่มาสนับสนุนการเติบโตของประเทศเวียดนามที่สำคัญตอนนี้นะ คือประเทศเวียดนามตอนนี้เขาเป็น frontier market หรือว่าเป็นตลาดชายขอบ เขากำลังจะอัปเกรดให้ขึ้นมาเป็น emerging market หรือว่าตลาดเกิดใหม่เป็น tier เดียวกันกับประเทศไทยค่ะ ซึ่งถ้าสามารถขยับจาก frontier มาเป็น emerging market ได้ก็จะทำให้มีเงินทุนไหลเข้าตลาดเงินของเวียดนามมหาศาลเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะเงินทุนที่มาจากพวกกองทุนต่างประเทศเขาก็จะเข้ามาซื้อได้เยอะขึ้น บวกกับเวียดนามเนี่ยเป็นตลาดที่มีแรงงานต้นทุนต่ำเนี่ยเยอะด้วยก็เลยเป็นที่ดึงดูดบริษัทที่แบบใหญ่ ๆ ของโลกนี้ แต่ความเสี่ยงของประเทศเวียดนามก็ยังเป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเหมือนเดิมค่ะ โดยเฉพาะตอนนี้นะก็คือระบบไฟฟ้าทางตอนเหนือของประเทศเวียดนาม ซึ่งบริษัทชั้นนำบริษัทใหญ่ๆที่มาตั้งโรงงานในเวียดนามเนี่ยเขาก็มีออกเตือนมาเหมือนกันว่าถ้าประเทศเวียดนามไม่สามารถจัดการบริหารโครงสร้างพื้นฐานพวกไฟฟ้าให้มันเสถียรได้ก็อาจจะมีการย้ายออกจากประเทศเวียดนามเหมือนกันและที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างของประเทศเวียดนามที่จะต้องระวังก็คืออุตสาหกรรมประเภทอสังหาริมทรัพย์เพราะว่าอสังหาริมทรัพย์เวียดนามนะปลายปีนี้จะมีหนี้ที่ถึงกำหนดชำระมากถึง 2.3 พันล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งตรงนี้เราต้องมาจับตาระวังกันให้ดีเลยว่าจะเกิดการ default หรือว่าเบี้ยวหนี้ขึ้นในวงการอสังหาริมทรัพย์ของเวียดนามหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นมันก็จะไปกระทบกับตลาดหุ้นให้กระตุกได้เยอะเหมือนกันแหละจบการบ้านเรื่องหุ้นเอเชียละเดี๋ยวตอนหน้าจะไปหากองทุนลดหย่อนภาษีแล้วเพราะว่าเข้าเทศกาลลดหย่อนภาษีของปีอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอยากมาแชร์กันแชร์กันเข้ามาเลยอยากอ่านเหมือนกันคอมเมนต์เข้ามานะคะและที่สำคัญเนี่ยไม่ว่าจะซื้ออะไรลงทุนอะไรอย่าซื้อเพราะว่าทรายพูดอย่าซื้อเพราะว่าเพื่อนบอกศึกษากันให้ดีการลงทุนมีความเสี่ยงศึกษากันให้ดีก่อนการลงทุนนะคะ